เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้ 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 ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้ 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 ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้ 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 ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้ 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 ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูกล้วยนะคะ จากที่เด็กๆได้ฟังเพลงไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในเรื่องหน่วยอะไรเอ่ย เราจะเรียนในเรื่องหน่วยฤดูหนาวค่ะ ถูกต้องค่ะ เอะและเด็กๆสังเกตอะไรในเพลงบ้างคะ สภาพอากาศที่มีความหนาวเย็น และเมื่อเราอยู่ในสภาพอากาศที่มีความหนาวเย็น เราจะต้องทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น โดยการออกกำลังกาย หรือใส่เสื้อผ้าที่มีความหนา เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวต่อไปเด็กๆไปพบกับคุณครูนุ้ยนะคะ คุณครูนุ้ยมีความรู้ในเรื่องหน่วยฤดูหนาวมารอเด็กๆแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องหน่วยฤดูหนาวนะคะ เมื่อกี้ครูกล้วยสอนอะไรไปบ้างคะ จากนั้น เรามาดูสภาพอากาศของอากาศหนาวนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในฤดูหนาวของเรา อากาศในฤดูหนาวของเรานะคะ มีอากาศเย็นค่ะลมแรง ช่วงเช้านะคะจะมีหมอกหนานะคะ แล้วก็ช่วงเย็นจะมีน้ำค้างนะคะและเด็กจะสังเกตน้ำค้างได้จากต้นหญ้าต้นไม้หรือว่าดอกไม้ริมถนนหรือว่าหน้าบ้านของตนเองนะคะ เด็กๆก็จะรู้ใช่ไหมคะว่า ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกวันนี้นะคะลมมันจะแรงมากเลยค่ะ อุปกรณ์ป้องกันนะคะ ในการ ที่ทำให้เราไม่หนาวนะคะ หรือว่าอบอุ่นร่างกายนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยเด็กเห็นไหมคะ เสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะ 2กางเกงวอร์มหรือกางเกงขายาวนะคะ 3ถุงมือ 4ผ้าพันคอนะคะ 5หมวกนะคะ 6ถุงเท้านะคะ 6อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ช่วย ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างนึงนะคะเด็กๆก็คือการที่เราออกกำลังกายนะคะ เช่นการเดิน การวิ่ง แต่ว่าเด็กๆระวังนะคะ วิ่งเด็กๆก็ต้องอย่าวิ่งเร็วนะคะ เด็กๆต้องวิ่งช้าๆ หรือว่าวิ่งอยู่กับที่นั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจ็อกกิ้งนั่นเองค่ะ เพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็แข็งแรงได้ด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูครูเกตกันดีกว่านะคะ ว่าครูเกตมีอะไรให้เด็กๆทำบ้าง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเกตอีกเช่นเคยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ได้เรียนรู้อะไรไปบ้างกับคุณครูกล้วยและคุณครูนุ้ยคะ ได้เรียนรู้อุปกรณ์กันหนาวใช่ไหมคะ การทำตัวให้อบอุ่นในช่วงฤดูหนาว แล้วก็สภาพอากาศ สภาพแวดล้อมในช่วงฤดูหนาวก็คือจะมีลมแรงใช่ไหมคะ มีหมอก และก็มีน้ำค้างบ้างใช่ไหมคะ ในตอนกลางคืน ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ครูเกตจะมีเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันค่ะ ชื่อเกมว่าอะไรเอ่ยใช้กันหนาว โดยที่คุณครูเกตจะเปิดภาพอุปกรณ์ที่ใช้กันหนาวมาให้เด็กๆได้ดู แล้วให้เด็กๆลองทายว่าอุปกรณ์ที่คุณครูเกตได้เปิดภาพให้ดูคืออะไร เราลองไปเริ่มเล่นเกมอะไรเอ่ยใช้กันหนาวกันเลยดีกว่าค่ะ
อะไรเอ่ยใช้กันหนาว อุปกรณ์กันหนาวชนิดแรกจะเป็นอะไรนะ ถุงเท้า ภาพต่อไป เสื้อกันหนาว ภาพต่อไปอะไรนะ รองเท้าบูท ภาพต่อไปค่ะ หมวกไหมพรม เก่งมากค่ะ ภาพสุดท้ายอะไรเอ่ย ถุงมือ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆ เกมอะไรเอ่ยใช้กันหนาวสนุกไหมคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนกันเรื่องฤดูหนาวกันเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ